Sam Star Podcast.
สวัสดีครับ ผมอาจารย์วิโรจน์โสวัณณะครับ อย่าทำสงคราม เพราะสงครามจะทำให้ระบบการเงินล่มสลายนำพาประเทศชาติไปสู่ความยากจน เติ้งเสี่ยวผิงสั่งกับอนุชนคนรุ่นหลังเอาไว้ โดยธรรมชาติของเงินแล้ว คนมักได้ยินในตลาดทุนเสมอว่า เงินเวลาจะเติบโตนั้น มันจะขึ้นบันได ค่อนข้างเหนื่อยและลำบาก แต่เวลาขาลง มันลงลิฟต์นะครับ เวลามันลงมันจะเปลี่ยนจากสมบัติกลายเป็นวิบัติอย่างรวดเร็ว ไม่มีทางแก้ไขได้ทันเลย ที่เรียกว่าวิกฤต ประเทศจีนเองอยู่กับสงครามมานับพันปี ไม่ปล่อยให้ประสบการณ์เหล่านั้นสูญเปล่านำมาเรียนรู้และระมัดระวังที่จะไม่ยอมให้เกิดสงครามขึ้นอีก กฎของเงินเป็นกฎของธรรมชาติ ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ ใครก็ตามที่นำเงินไปใช้ในทางที่ผิด หรือสร้างความขัดแย้งหรือความเดือดร้อน เงินจะกลายเป็นวิบัติทันที ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ
Sam Star Podcast.